โอ้โห ออกสื่อมันต้องเปรี้ยวเบอร์นี้ไหมลูก ดูค่ะช่วงเอวช่วงสะโพกนะ แล้วก็เป็นเสื้อที่แบบปิดมิดนะจ๊ะ แต่เว้านิดนึงนะ ตรงหน้าอกหน้าใจแบบนี้ ต้องบอกว่าโคตรจะเซ็กซี่แล้วหุ่นดีมากทุกคนหุ่นดีมากๆนะคะ และพูดเลยนะคะ นี่คือแฟชั่นไอคอนตัวจริงค่ะ ทุกคนเห็นนะว่าน้องทำผมเป็นสีชมพูแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่ะเสื้อของน้องเนี่ยจะ match กับสีผมตลอดนะคะ เป็นโทนอุ่นโทนร้อนแบบนี้นะคะ คือคิดมาแล้วแหละว่าจะต้องเป็นยังไงนะคะ คือมันแซบมันฟาดมันเปรี้ยวมากๆเลยแม่นะคะ ก็ต้องบอกว่านี่คือไปตะเวนนะจ๊ะก็เรียกว่าจับจองหัวใจค่ะของทุกเรดิโอเลยค่ะแล้วก็ว่าแล้วนะไหนๆก็อุตส่าห์บินไปแล้วนะ ไปถึงสหรัฐแล้วนะคะ ก็ต้องได้ไปพูดคุยแบบนี้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะที่ทางค่ายเนี่ยให้น้องไปโปรโมทงานแล้วนะคะ เพราะต้องบอกเลยว่า น้องเราเนี่ยเป็นเคป๊อปหญิงเดี่ยวคนแรกนะคะที่มีเพลงถึง 2 เพลงด้วยนะคะ ที่ติดไปในบิลบอร์ดแบบนั้นนะคะ ก็เอาง่ายๆพูดง่ายๆเลยมีแค่ 2 เพลงก็ติดมัน 2 เพลงไปเลยบ้าบอมากนะ คือแล้วก็กลายเป็นว่าอยู่มายืนยาวนะที่เราทำคลิปไปคราวที่แล้วเนี่ยคือยืนหนึ่งนะมาเท่าไหร่นะ2 สัปดาห์แล้ว ก็คือยังติดในบิลบอร์ดได้นี่คือเก่งมากเลยนะทุกคน เพราะว่ากระแสเพลงเนี่ยมันจะพัดไปพัดมาแล้วแบบศิลปินเขาเยอะมากจริงๆอ่ะก็คือรวมเป็นแบบ ระดับ world อ่ะมันมีคนทำผลงานใหม่ตลอดเวลานะ แต่น้องเราเนี่ยยังรั้งตำแหน่งไว้ได้แบบนี้คือเก่งมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเหมือนน้องรู้ว่าน้องฉลาดค่ะว่าทุกคนประทับใจกับทรงผมโพนี่ของเธอนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าทรงนี้แหละที่มัดใจที่โคเชล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างชาติเขาชอบ แล้วเขาจำได้กับลุคนี้ไงทุกคนที่เขาถึงกับ search หากันจำได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาสัมภาษณ์นะสื่อนอกมันก็ต้องทำผมหน้าม้าโพนี่นะ หน้าม้าหางยาวมัดใจขนาดนี้นี่ลิซ่าคือถือว่าฉลาดมากนะคะ แล้วก็ เหมือนเอานางแบบมาสัมภาษณ์อยู่เหมือนกันนะเพราะน้องแบบสวยหุ่นเสียมาก คือหุ่นดีมากจริงๆค่ะ ไม่รู้จะพูดคำไหนนะ คือจะไปไหนเนี่ยก็ถึงแม้จะไปคุยในนามของนักร้องนะแต่งตัวไปเนี่ยฟาดในฐานะแฟชั่นไอคอนตลอดเวลาจริงๆ แล้วเธอเนี่ยมีกางเกงที่แบบเก๋มาก นี่บางตัวนะที่หลายคนไปเห็นข้างหลังแอบไปเย็บเองไปตัดเองอะไรก็เยอะนะคะ เป็นคนที่ mix and match อะไรได้ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องจริงๆ แต่ว่าสวยอ่ะพอสวยเนี่ยความแตกต่างและสวยไม่เหมือนใครเนี่ยก็ทำให้เนี่ยแหละเป็นไอคอนอย่างเงี้ยนะคะ ใครเห็นก็อยากแต่งตามอีกอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยน่ารักนะ ไม่ใช่แค่เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ แต่น้องเนี่ยเป็นมิตรมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูเป็นกันเองนะ อ่อนน้อมถ่อมตน เขาเรียกว่ารู้อยู่รู้กินนะคะ ว่าควรจะทำตัวยังไง ให้พี่ๆเอ็นดูด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าฉลาดนั่นแหละนะคะ แล้วก็นอกจากความฉลาดแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นอุปนิสัยแหละนะคะ ที่จะร่าเริงเป็นกันเอง แล้วก็นอบน้อมแบบนี้นะ เมื่อวานเรายังเห็นไปยกมือไหว้ <laughs> กราบลานะดีเจงูกันอยู่เลยนะคะ ก็นี่แหละเป็นความน่ารักเรียบร้อยแบบไทยๆนะ ใครเห็นก็ประทับใจอยู่แล้วนะคะ เอามาเมาส์กันว่าแบบแฟชั่นไอคอนเขาไปฟาดทุกเรดิโอในสหรัฐเลยหรือเปล่า จะมีอีกกี่ที่ตามข่าวกันหน่อย ใครรู้ไวกว่าแอดก็มากระซิบหน่อยนะจ๊ะ